เจริญศีล เจริญธรรมทุกคน นะ วันนี้ถือว่ามาทำบุญบ้านใหม่เนาะ มาทำบุญบ้านใหม่ หรือว่ามาขึ้นบ้านใหม่ แต่ขึ้นนี่คงจะขึ้นกั๋นมาเมินแล้วนะ ตั้งแต่เริ่มแป๋งเสาแล้วเนาะ ขึ้นบ้านใหม่ แต่เฮาใจ๊กำว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ แต่ว่าทำบุญขึ้นบ้านใหม่ ทุกคนเอามือไว้ธรรมดาก็ได้ บ่ต้องพนมเนาะ เดี๋ยวจะปวดมือเนาะ กำว่าทำบุญในภาษาศาสนาพุทธของเฮา กำว่าบุญเนี่ยแปลว่าหยัง นะ ป้อออกแม่ออกฮู้ก่อ นะ คนเมืองน่าน กำว่าบุญแปลว่าหยัง บุญ เกยหันก่อ น้อย เกยหันบุญก่อ ฮู้จักบาปก่อ ฮู้จักบุญก่อ บุญนี่เปิ้นบอกว่ามันตั๋วเก็มๆ มันๆ ในฮูดังเนาะ นะ ตั๋วบุญ แต่จริงๆ แล้วในศาสนาพุทธเนาะ โน่ แปลว่าหยัง ภาษาอังกฤษเฮา โน่ แปลว่าหยัง น้อย โน่ แปลว่าหยัง ฮู้ก่อ Yes แปลว่าหยัง นั่นมันเป๋นภาษาอังกฤษ แต่อันนี้ภาษาแขก ภาษาแขกบุญแปลว่าก๋านชำระล้าง นะ แม่ออก ป้อออก บุญแปลว่าก๋านชำระล้าง อย่างเฮาจะขึ้นบ้านใหม่ แป๋งบ้านใหม่ เสร็จสรรพเรียบร้อย เฮาก็ต้องทำบุญ ทำบุญแปลว่าหยัง ชำระล้าง ชำระล้างหยัง ชำระล้างสิ่งตี้สกปรก ตี้มันหล่น ตี้มันบ่ดีบ่งามเนี่ย เฮาก็ชำระล้าง เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าบุญบ้านใหม่ อันนี้ทำบุญไปยัง ทำไปแล้ว บ่ทำมันจะไปนั่งได้ยังไง มีก้าเศษฝุ่นเศษหยังเนี่ย ทำไปเรียบร้อยแล้ว สะอาดสะอ้าน น่าอยู่น่าอาศัยละ เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าทำไปแล้ว ทำบุญบ้านใหม่เรียบร้อยละ แต่ไอ้ตี้เฮามานี่ อันนี้มันเป๋นเรื่องของจิตวิญญาณละ บ่ใจ้ในเรื่องของรูปภายนอก รูปภายนอกนี่เฮาทำความสะอาดสะอ้านเรียบร้อย ตกแต่งแต่งดา แล้วขึ้นมาหญ้าอยู่บนเฮือนหมดเลย หลอกกั๋นแต๊ๆ นี่มัน นึกว่าเป๋นหญ้าแต๊ โอ้ หญ้าปลอม เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าทำบุญบ้าน ก็คือทำความสะอาดบ้าน บุญแปลว่าก๋านชำระล้าง แต่คนเฮาไปเอาบุญแปลว่าความสบายใจ๋ว่ะนะ มันไปว่าบุญแล้วมันสบายใจ๋หยังล่ะนะ บุญไปสบายใจ๋เนาะ มันแปลไปเรื่อยนะ แปลเอาต๋ามตี้ตั๋วเก่าอยากจะแปล แต่ต๋ามศัพท์ของแขก บุญมันแปลว่าก๋านชำระล้าง ชำระล้างหยัง ชำระล้างสิ่งสกปรกนะ ถ้าเป๋นบ้านเนี่ย ทำบุญบ้านใหม่ก็คือชำระล้างบ้านใหม่หื้อมันสะอาดสะอ้าน น่าอยู่น่าอาศัย นะ แต่คราวนี้บุญเปิ้นใจ๊กับตั๋วคน ตั๋วจิตใจ๋ ทำบุญแปลว่าถ้าเป๋นคนก็คือชำระล้างจิตใจ๋ นอกจากบ้านเฮาสะอาดแล้ว จิตใจ๋เฮาต้องสะอาด เพราะว่าบ้านเนี่ย ถ้ามีก้าบ้านอย่างเดียวเนี่ย มันบ่เป๋นบ้าน มันต้องมีคนตวย แม่นก่อ เหมือนร่างก๋ายเฮานี่นะ ร่างก๋ายเฮานี่ แต่ละร่าง แต่ละร่างเนี่ย เฮาขึ้นกั๋นครั้งแรกเมื่อใด ขึ้นมาในร่างครั้งแรกเมื่อใด แม่ออก เข้าไปอยู่สิงสถิตในร่างเนี่ย ตั้งแต่เมื่อใดเนี่ย ตั้งแต่ป้อกับแม่มันนอนตวยกั๋นนั่นเนาะ เนาะ อันนั้นน่ะ เฮามาสิงสถิตละ มาอาศัยร่างละ ได้ร่างละ อันนั้นขึ้นบ้านเลย บ้านก็คือตี้อยู่ตี้อาศัย อันนี้ก็คือตี้อยู่ตี้อาศัย อันนี้ก็คือตี้อยู่ตี้อาศัย เนาะ เพราะฉะนั้นร่างก๋ายก็ประกอบไปด้วยสองส่วน คือร่างก๋ายและจิตใจ๋ บ้านก็เหมือนกั๋น ประกอบไปด้วยบ้านและก็คน ก๋านทำบุญเนี่ย ก็ทำตึงบ้านตวย ทำตึงคนตวย ถ้าคนสกปรกเป๋นใด บ้านเป๋นใด สกปรกไปตวยนะ ถ้าจิตใจ๋คนสกปรกนี่นะ มันจะเอา อย่างวันนี้ก็คงจะบ่รอดแล้ว ต้องลาบแดงจิงหื้อซ่าเนาะ นะ คนสกปรกเปิ้นจะกิ๋นอี้ บ่ได้ว่าหื้อโยมนะ ก็กิ๋นข้าวปุ้ง มันสกปรก แต่นี่มีนะ มีส้ม มีกะหล่ำ ตุ้ยก็แล้วเนี่ย สลัดอีกเนี่ย รับรองวันนี้ได้เขาลดหุ่นแน่นอน ตุ้ยอะ นี่เปิ้นฮ้องว่าจิตใจ๋ จิตใจ๋เฮาจะต้องละ จะต้องชำระล้างเหมือนกั๋น นอกจากเฮาจะขึ้นบ้านใหม่เนาะ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็คือทำความสะอาดบ้านหื้อมันใหม่มันเอี่ยม เพราะฉะนั้นบ้านเฮาทำละ คราวนี้จะต้องมาทำตี้ใจ๋ละ เอาทำตี้ใจ๋คน จิตใจ๋คนเนี่ยเป๋นสิ่งตี้สำคัญโยม เนาะ นะ เต็กหลายกำมันก็ได้หลายภาพนะ เนาะ เต็กเตื้อเดียวก็ได้เตื้อเดียวอะนะ เพราะฉะนั้นใจ๋คนกับบ้านคนเนี่ย คนกับบ้านคนอันไหนสำคัญ แม่ออก คนอยู่กับบ้านตี้อยู่อันไหนสำคัญกว่ากั๋น อันไหนอยู่ม่วนกว่ากั๋น จะเอาอันไหน จะเอาบ้านดีก็จะเอาคนดี
คนดีเจ้า
ฮะ
คนดี
แน่ใจ๋
เจ้า
ถูกต้องนะ เอาตึงสองอย่าง โอ้ นี่ขี้โลภเลยนะ ก็ได้เอาอย่างใดอย่างนึ่ง เอาสองเลยนะ เอาก็ดี ได้ตึงสองก็ดีล่ะเนาะ บ้านก็ดี คนก็ดี มันก็ดีเนาะ โอ้ คนดีไปดีง่าว แต่ตุ๊กอยู่บ้านตูบเอาอ่ะ ฮะ อยู่ตูบก็บ่ใค่เข้าท่าแล้วเนาะ ฮั่วเหียบ้านฮั่วหลังคาฮั่วโซะๆ ก็บ่เข้าท่าเนาะ ถ้าคนมันดีบ้านมันจะดีโยม คนดีนี่นะ อยู่ตี้ไหนก็ดีหมดอะ แต่คนบ่ดีเนี่ย ต่อหื้ออยู่บ้านใหม่ๆ ในวันดีคืนดีมันอย่ามาฝาบาตรฟาดกั๋น แม่นก่อ กิ๋นข้าวไอ้จัดลำนะ ก็มันบ่ปอใจ๋กั๋น มันก็ตึงบ่ลำเนาะ แม่นก่อ แต่ถ้ามันดีนะ คนดีกิ๋นข้าว ใส่เกลือไปสองจ๊อนมันลืมนะ ใส่ตะกี้ไปจ๊อนละ ลืม กึ๊ดหั้นกึ๊ดนี่ ปิ๊กมาใส่แหมจ๊อนน่ะ ขม เก็มจ๋นปอขม ไม่จะได้นี่ วันนี้เก็มเว้ย ใส่จ๊อน มันถ้าจะลืมใส่ไปสองจ๊อนก็ดีเหมือนกั๋นนะ บ่ต้องได้เติมน้ำเกลืออย่างว่า แม่นก่อ แต่ลองมันบ่ชอบใจ๋กั๋นไปได ใส่ใบใส่ง่า <laughs> เนาะ รสเกลือคว่ำไว้จะได้เลย <laughs> ป้อมึงรวยกาวะเนี่ย มันได้หาเรื่องจะผิดต่อกั๋นอะ จ๋างก็ผิด เก็มก็ผิด เพราะคนมันดีแม่นก่อ แต่ถ้าคนมันดีอู้กั๋นมัน บ่อย่างนั้น เฮาเฒ่าลำก็ลืมกั๋นเป๋นธรรมดาวะนะ ว่าโตเฒ่าบ่เนี่ย แม่นก่อ เฒ่ามันก็ตึงลืมแล้วเนาะ เกยก็ลืมอะ เจ้าก็ลืมแม่นก่อ เพราะนั้นถ้าคนเฮาถ้าจิตใจ๋ดี ถึงแม้จะอยู่ตูบก็อยู่ม่วนเนาะ แต่ถ้าได้อยู่บ้านดีๆ มันก็ดี แต่ถ้าคนดีนี่นะโยม ลักษณะของคนดีเนี่ย พุทธเจ้าเปิ้นจะว่าไว้ คนหมั่นก๋านหมั่นงานเนาะ นะ มันดีหรอก คนหมั่นก๋านหมั่นงานนี่มันดีนะ เพราะว่าพุทธเจ้าเปิ้นว่า บ่ใจ้พุทธเจ้าเนาะ เป๋นคน เป๋นนักปราชญ์ เปิ้นบอกว่า ความจนไม่ได้อยู่ในหมู่คนขยัน โยม ความจนไม่ได้อยู่ในหมู่คนขยัน คนขยันหมั่นเพียรเนี่ยมันตึงตุ๊กข์ แม่นก่อ อะหยังมีหมดในบ้านน่ะ มันหมั่นเนาะ ลุกมาแทนตี้จะนั่งกิ๋นกาแฟแป๋งอารมณ์ลอยไปจั๊นฟ้า บ่ใจ้หรอก ถ้าคนหมั่นลุกมาเปิ้นก็เยียะก๋านเยียะงาน โอ้ บ่าพริกบ่าเขือบ่ได้ปลูกเลยนะ เอามาปลูกเนาะ จะไคร้บ่ได้ปลูกก็เอามาปลูก สลัดผักกูด ไอ้บ่ากูด บ่าเกิด บ่านาว เอามาปลูก บ่ใจ้ว่าแจ้งมาก็ มาละหา รถพุ่มพวงอยู่ไหนอะ <laughs> มาดิ แม่นก่อ ล่นหาร้านก๊า อันนี้บ่รอดโยม มีสตางค์เต้าใดก็บ่เหลือ คนขี้คร้านอย่างอี้นะโยม โยมบ่คร้านเนาะ หมั่นอยู่เนาะ คนขี้คร้านนี่มันตึงบ่เหลือ
หมั่นพ่องคร้านพ่อง
หมั่นพ่องคร้านพ่องก็มีพ่องบ่มีพ่องนั่นแหละ บ่ใจ้อะหยังก็ล่นไปบ้านเปิ้นอะ ขอจะไคร้หน่อยเน่อ อย่าหมดไปกึ่งก๋อเนาะ แต่ว่าก็ขอ วันนี้ก็ขออีก อะหยังก็ขอเปิ้นหมดอะ บ้านตั๋วเก่ามีหยังอะ มันก็มีก้าบุหรี่ขี้โยขี้หยังกั๋นละ เพราะนั้นเปิ้นจึงบอกว่าความจนไม่ได้มีอยู่ในหมู่คนขยัน เพราะฉะนั้นคนขยันหมั่นเพียรนี่เป๋นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าลูก คนขี้คร้านนี่บ่ใจ้นะ ในโพชฌงค์เจ็ดเนี่ย ธรรมะของพระพุทธเจ้า นึ่ง มีสติ สอง มีกำกึ๊ด นอกจากเฮาจะฮู้ตั๋วว่าเฮาเป๋นเฮาเลยนะ บ่ใจ้ว่ากูเป๋นใผ บ่ใจ้นะ ฮู้ก่อฮาเป๋นใผ บ่ใจ้ แสดงหมู่นี้บ่ฮู้จักตั๋วเก่า แม่นบ่ แล้วตั๋วเก่ามันยังบ่ฮู้จักตั๋วเก่าเลยนะ ไม่ถาม มึงฮู้ก่อว่ากูเป๋นใผอะ บ่ฮู้จักตั๋วเก่า มันนี่บ่ได้ ถ้าคนเป๋นศาสนาพุทธเนี่ยต้องฮู้ว่ากู้วันนี้เฮาเป๋นจาใด เฮาเป๋นใผ ฮู้ตั๋วเก่าลอ จื้อหยังก่อ หาลืมจื้อตั๋วเก่าไปละครับ เรื่องเลย จื้อตั๋วเก่าก็ยังบ่ฮู้จัก เพราะนึ่ง เฮาจะต้องมีฮู้ตั๋วทั่วพร้อม เปิ้นฮ้องว่ามีสติสัมโพชฌงค์ สอง จะต้องมีกำกึ๊ดนะ เฮาฮู้ตั๋ว เฮาฮู้จักเฮาแล้ว เฮาเป๋นใด เฮาเป๋นตุ๊กข์คน เฮาเป๋นคนยากคนจ๋น เฮาเป๋นคนขี้คร้าน เฮาเป๋นคนหมั่น เฮาเป๋นคนจาใด เนี่ย เฮาต้องมีกำกึ๊ด แล้วจะเยียะหยังต่อไป เยียะหยังต่อไป เปิ้นฮ้องว่าขยันละ เปิ้นฮ้องว่าวิริยะสัมโพชฌงค์นะ ต้องขยันหมั่นเพียร มีกิเลสก็เอากิเลสออกหื้อพ่อง มีความโลภก็เอาความโลภออกหื้อพ่อง แม่นก่อ มีความหลงก็เยียะหื้อมันหลวกขึ้นหื้อพ่องเนี่ย บ่ใจ้ว่าง่าวก็ง่าวตลอด <laughs> เกิดมาง่าวอย่างใดก็ง่าวอย่างอั้นน่ะเนาะ โอ้ย มันก็ต้องพัฒนาเหมือนกั๋น แม่นก่อ เกิดมาฮับจ้างก็ฮับจ้างสุดแวดนะ <laughs> บ่ได้เป๋นเถ้าแก่ในเปิ้นเลยอะ แต่ว่าสักเตื้อ แม่นก่อ ต้องพัฒนาตั๋วเก่า เปิ้นฮ้องว่าวิริยะ มีความภาคเพียรอุตสาหะ ขยันหมั่นเพียรนั่นน่ะ เนี่ยเปิ้นฮ้องว่าโพชฌงค์สามนะ พุทธเจ้าเปิ้นสอนลอ คนเฮาถ้ามีอย่างอี้โยมว่ามันจะตุ๊กข์ก่อเนี่ย บ่ตุ๊กข์เนาะ มีความฮู้ตั๋วทั่วพร้อม เฮาคนตุ๊กข์ เฮาคนบ่มี เฮาก็หมั่นเหีย อย่างมันก็มีกำกึ๊ด แล้วก็ขยันหมั่นเพียร มันก็จะดีขึ้น เนี่ย เปิ้นฮ้องว่าลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป๋นอย่างนี้นะ เฮาขจัดเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าทำบุญหื้อกับตั๋วเก่านะ สะสางเนาะ นะ จิตใจ๋ตี้มันบ่ดี ตี้มันขี้คร้าน ตี้มันเอาแต่ใจ๋ ตี้มันคือจ่มหื้อผัวกู้วันกู้วันเนี่ย <laughs> นะ ตี้มันกึ๊ดอะหยังกึ๊ดบ่ดีน่ะ หันหน้าใผก็ใค่เล่านี่ ใค่เล่าอะหยัง เล่าขวัญมันเนาะ แม่นบ่ เนี่ย มันเป๋นตี้เอี้ยหมู่เนี่ย เฮากำจัดออก แล้วบ้านเฮาจะเป๋นตี้น่าอยู่น่าอาศัย เกยก็ไปขอก้าจะไคเปิ้น ไปขอข่าเปิ้น แล้วก็ปลูกคนเดียวอะ แม่นบ่ อันนี้กำจัดความขี้คร้านออกจากตั๋วเก่า เปิ้นฮ้องว่าทำความสะอาดจิตใจ๋ เนี่ย ขึ้นบ้านใหม่มันเก่าแล้วนะ เนาะ ปี๋นี้เต้าใดแล้วเนี่ย เต้าใดละปี๋นี้ เปิ้นว่าบ่ดีถามอายุนะ <laughs> 50 ปี๋เนี่ย เฮาก็อาศัยบ้านนี้มา 50 ปี๋แล้ว มันก็ 60 ปี๋ เฮาก็อาศัยบ้านนี้มา 60 ปี๋ บ้านจะใหม่จะเก่า มันก็อยู่ตี้เฮาดูแลความสะอาด แม่นก่อ ดูแลจิตใจ๋เฮาหื้อมันสะอาด ถึงแม้บ้านเก่าก็เหมือนของเก่านะ ยิ่งเก่าก็ยิ่งมีราคา แม่นก่อ นะ ดูแลหื้อมันดีนะ บ่ใจ้ว่าแก่เพราะกิ๋นข้าว เฒ่าเพราะเกิดเมิน แม่นก่อ เฮาก็มีก๋านดูแล เฒ่าเนี่ยแหละยิ่งมีคุณภาพนะ คนแก่เนี่ยมีประสบก๋ารณ์นัก แม่นก่อป้อ
ครับ
คนแก่เนี่ยหัวสมองดี มีประสบก๋ารณ์นัก ผ่านน้ำฮ้อนน้ำอุ่นมานักแล้วนะ บ่ใจ้ว่าแก่ก็แก่อย่างนั้นนะ แก่บ่ดกบ่ดาย วันดีคืนดีก็เมาเหล้า เข้าออกตัง ออกตัง เข้าตัง ออกตัง เตียวไปตังหน้าสองสามก้าวถอยหลังไปไม่ล่ะ เฮ้อ มันบ่ได้เรื่อง อันนี้บ่ได้เรื่องเนาะป้อเนาะ ป้อบ่เป๋นเนาะป้อเนาะ นั่นละ ป้อบ่เป๋นนะ เพราะฉะนั้นคนเฮาเนี่ย ยิ่งแก่เนี่ยมันเหมือนบ่าป๊าวอะ แม่นก่อ ยิ่งแก่มันก็ต้องยิ่งมัน มันต้องดีมีคุณภาพ เนี่ย เป๋นลักษณะแบบนี้นะ พัฒนาตั๋วเก่า ชำระล้าง หื้อบ้านเฮามันน่าอยู่น่าอาศัย คือจิตใจ๋เฮาเองอะ มันเป๋นคนตี้น่าคบ โอ้ ป้อนี่ดีลู แม่นี่ดีลู อย่างแม่นก่อ มันดีเนาะ มันมีคุณภาพอะ มันทำความสะอาดตลอดเวลา ทำละ แต่ก่อนเกยเป๋นคนขี้จ่มก็เลิกจ่มเหีย อย่างแม่นก่อ เกยเป๋นคนอย่างอั้นอย่างอี้ ขี้เหล้านินทาลูกใป๊ลูกเขย อย่างก็เลิกเหียอี้นะ เนี่ย ชำระล้าง อะหยังตี้มันบ่ดีจิตใจ๋ อะหยังบ่ดีนี่ป้อออกไม่ออกฮู้ละ บ่ดีเปิ้นฮ้องว่าผี ของดีเปิ้นฮ้องว่าแก้ว ของบ่ดีเปิ้นฮ้องว่าขี้ ไอ้ขี้เมา ขี้เหล้า ขี้ยา ขี้หวย ขี้หยังน่ะ
ขี้ลัก ขี้จก
ขี้ลัก ขี้จก ขี้นี่เปิ้นฮ้องว่าขี้หมดอะ อะหยังตี้บ่ดีนะ แต่อันของดีๆ นี่เปิ้นฮ้องว่าแก้ว แม่นก่อ โอ้ แก้วนั่นแก้วนี่อะ แม่นก่อ โอ้ ดีนะ ของดีเปิ้นฮ้องว่าแก้ว ของเลวเปิ้นฮ้องว่าขี้ เพราะฉะนั้นอะหยังตี้มันเป๋นขี้นั่นน่ะ เฮาก็ชำระล้างถูเจ็ด อะหยังตี้เปิ้นใจ๊ในศาสนาพุทธในก๋านชำระล้างถูเจ็ด ฮักษาศีลโยม ศีลเป๋นเครื่องชำระล้างอันยอดเยี่ยมเนี่ย หมู่ญาติโยมเนี่ย เกยไปวัดไปวา สีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย ศีลเนี่ยเป๋นเครื่องชำระล้างอันวิเศษ วิโสธะเยนะ วิเศษโยม ศีลเนี่ยมันชำระล้างหื้อสะอาด จิตใจ๋สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่องได้ เหมือนกับเฮาใจ๊สก๊อตไบรท์ ใจ๊ไม้กวาด ใจ๊ไม้ถูปื๊น ใจ๊ผ้าเช็ดปื๊นเนี่ย ศีลเนี่ยมันเป๋นอย่างอี้ลูโยม บ้านไหนถ้าบ่มีไม้กวาด มีผ้าเช็ดปื๊น เป๋นไดโยม มันตึงบ่น่าอยู่เนาะ แต่ถ้าเฮามีผ้าถูปื๊น มีไม้ถูปื๊น มีไม้ตักขี้เศษขี้ฝุ่นนะ มีผ้าเช็ดนะโยม บ้านโยมจะสะอาดเนาะ บ้านโยมจะสะอาดสะอ้าน จะน่าอยู่น่าอาศัย แต่ถ้าเฮาจิตใจ๋ละโยม ถ้าจิตใจ๋เฮานี่นะ บ่มีศีลนะโยมนะ บ้านนั้นน่ะสกปรกเนอะ ใผคนใดตี้บ่มีศีล คนนั้นเป๋นคนสกปรก พุทธเจ้าเปิ้นว่าอั้น เป๋นคนทุศีลนะ ทุเนี่ยแปลว่าบ่ดี มีศีลตี้บ่ดี ศีลแปลว่าหยัง ศีลว่าเครื่องปฏิบัติ เมื่อแลงมาก็กึ๊บเนี่ย ปฏิบัติหรือยัง ปฏิบัติแล้ว แต่มันเป๋นอศีล มันบ่ใจ้ศีล มันเป๋นทุศีลเนาะ ศีลมันบ่ดี แลงมาก็ วันนี้ได้เวลาถือศีลแล้ว <laughs> อันนั้นบ่ใจ้นะ บ่ใจ้ข้อปฏิบัติ มันบ่ควรปฏิบัติ แม่นก่อ วันนี้วันตี้ 14 แล้วลู 15 แล้วลู เอ๊ะ แม่นก่อ 30 หรือ 31 อันนี้มันทุศีล มันบ่ใจ้ศีล ถึงเวลาก็ไปแล้ว
ใกล้จะออกแล้ว
ใกล้จะออกแล้วอ่ะ อันนี้มันถูกนะ บ่ถูก อันนี้บ่ควรปฏิบัติเนาะ ได้นะ เพราะถ้าเฮาปฏิบัติหื้อมันถูกนี่นะโยมนะ ขอหื้อโยมถูกกู้งวดกู้งวด ถูกกิ๋น อันนี้มันถูกต้องลอ แม่นก่อ ถูกกิ๋น มันบ่ควรลูก มันลองกึ๊ดดูอะ ล้านคนถูกคนเดียวอะ มันเป๋นไปได้อย่างใดเนาะ อ้าว ก็ฝากญาติโยมไว้ บ้านถ้าจะดี แป๋งบ้านใหม่ก็ควรจะมีไม้กวาด มีไม้ถูปื๊น ผ้าเช็ดปื๊น ไอ้เครื่องเช็ดกระจงกระจกเนี่ยนี่นะ มันต้องมี เนี่ย บ้านตี้อยู่ตี้อาศัย จิตใจ๋ของคนก็เหมือนกั๋นเนาะ ควรจะมีเครื่องทำความสะอาด ก็คือศีล ศีลข้อตี้ 1 ข้อตี้ 2 3 4 5 ต้องบอกไว้โยมฮู้หมดละ เพราะฉะนั้นต้องเอาศีลไปใส่ตี้ใจ๋ แล้วโยมจะเป๋นคนสะอาด คนสะอาดน่าคบน่าอาศัย บ้านสะอาดก็น่าอยู่น่าอาศัยโยมเนาะ อ้าว ก็ฝากญาติโยมนะไว้กู้คนเนอะ ขอหื้อมีศีลมีธรรมทุกคน เจริญธรรมทุกคน
สาธุ